สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
มาพ้อกันอีกแล้วค่ะในช่องกินแซบแบบนัวนัวค่ะ มื้อนี้กินอีหยังบอย
กินหยังนะครับ
อันลาบสะไบนางก้อยสะไบนางแหมค่ะ30กีบแหมกับข้าวเหนียวร้อนๆแหมค่ะ มาเด้อค่ะกินข้าวแล้วก็มีผักกะเดา อยู่ไหน อยู่ซิเลอ
น้ำก่ำครับอยู่น้ำก่ำ
อยู่ ลำน้ำก่ำคือเก่าค่ะมื้อนี้นะ
<laughs> เสียงพูดเป็นหยังเอาไปครับ
<coughs> กูสดดูเป็นตาแซ่บเลย
ซ้อนนะครับ
สอนทางพุ่น ใช่บักกวาก อืม อืม เขาปล่อยน้ำใส่นา มันบ่บ่อย เขานี่เขาสิเฮ็ดนาปังค่ะ หลาย หมู่บ้านนี้มีน้ำก่ำ อืม บักเขือ ทั้งเสียงนกเสียงน้ำ แซ่บ ใส่บักกอก อืม ผักกะเดาแซ่บๆกินเป็นบ่เนี่ย
บ่ครับ ผม
<laughs> เขาละสิว่าเนาะซุมนี้มันเป็นบ้าอิหยังมานั่งกินข้าวอยู่ <laughs> นั่งกินข้าวอยู่ใต้สะพานเขาก็สิว่าจั่งซี้ อยู่ใต้สะพานค่ะ แล้วก็ ทุ่งนาน่ะพู้น ทางไหนบ่อยเราไปทางพู้น
นี่ครับ
อืม เป็นน้ำยาว อืม ผักกะเดาแซบแซบ มันขมแรง ขมอยู่แต่แซบ ซดน้ำ ไปลวกมันบัดนี้ น้ำมันออก กินข้าวอิ่มอิ่มแล้วไปซ้อมบอลว่าติ
แม่นครับ
มันสิแล่นออกอยู่บ่ล่ะบอย
เอ้อ ออกครับครู
ไปอิหยังเกาะไปแข่งอิหยังเกาะอยู่ไสเกาะ
แข่งบอลลีกครับ
บอลลีก
ครับ
อยู่ไส
หนองบัวซางครับ
อำเภออิหยัง อำเภออิหยัง
อำเภอหยังผมลืมแล้วครับ บ่แม่นอำเภอแถวนี้นะครับ แถวเรานี่แหละครับ
กุสุมาลย์บ่เทศบาล อายุไม่เกินจั่งซี้บ่
แม่นครับ 21 ปี
ตั้งแต่จักปีเขาระบุอยู่บ่
15
15 ปี โรงเรียนเรามีจักคนไป
ไม่มีครับ
มีแค่ผู้เดียว
ครับ
ไปมื้อเลยบัดนี้
หลังเนี่ยครับ โควิดเนี่ยครับ
เราบุเบิ่งแล้วบ่
ยังครับครู
นักกีฬาเธอมักอิหยังที่สุด
ฟุตบอลครับ
เอาแล่นเธอเด้
มักอยู่ครับ
ไปวิ่งหั้นเดะตะกร้อตะแกร้เธอได้อยู่บ่
บ่ครับ
บ่ได้บ่ <laughs> ได้แต่ฟุตบอล
ครับ
เธอก็ไปเรียนโรงเรียนกีฬา ยามตอนกลางวันก็สิมีคนมาหาหอย หาปลาล่ะค่ะแถวเนี้ย เดี๋ยวพู้นล่ะจบคลิปสิถ่ายให้เบิ่ง ลำน้ำยาวพู้นสุดไปทางพู้นล่ะหนูว่านครพนมพู้นล่ะ เพราะว่าทางไปนครพนมก็เห็น
แม่นครับ น้ำก่ำ
น้ำก่ำน่ะเนาะ มีบ่ค่ะบ้านไผมีน้ำก่ำ บ้านอันนี้เป็นตาอยู่เดะ บ่อึดแนวอยู่แนวกิน ยามเห็ดก็บ่จักอึดบ่บอย
แม่นครับครู
ยามเห็ดกับยามผักหวาน กินเป็นอยู่บ่แกงผักหวาน
กินบ่เป็นครับ
ใส่ไข่มดแดงเด้
ครับ
กินเป็นแต่ทอดไข่ เด็กน้อยสมัยใหม่
แม่นครับ
ส่วนมากสิกินแนวบ้านบ้านบ่ค่อยเป็นดอก ทอดไข่ผัดกะเพราแล้วบัดติ
แม่นครับครู
แม่เธอเฮ็ดหยังกินมื้อนี้
ยังบ่รู้ครับ
พ่อเดี๋ยวไปใส่พ่อเธอ
พ่อผมครับ ผมบ่รู้ครับ ผมมาก็บ่เห็นไผครับครู
เอาสดให้มันหมด
อิ่มแล้วนะครับ
สิแล่นบ่ออกว่าติ
แม่นครับ
การทำคลิปบ่ได้แสดงนี่ก็คือกินนี่แหละค่ะ คือกินแท้เด้ กินแล้วก็อิ่ม
แม่นครับ
เดี๋ยวสิถ่ายลำน้ำก่ำให้เบิ่ง เอาบอยบอกดู
ฝากติดตามรับชม
ขอบคุณหลายๆตัว
ขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องกินแซบแบบนัวๆครับ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ยน้ำใสคักเนาะบอยเนาะ
แม่นครับผม
มีปลาบ่นี่ แม่นพุ่นน่ะ น้ำก่ำ พู้นไปพู้น แล้วก็สิเป็นอัน
สะพานครับ
สะพานค่ะ นี่เห็นบ่สะพานนี่ พู้นก็สิไปยาวไปฮอดทางพู้นนะคะ พู้นไปเรื่อยๆพู้นน่ะ อันนี้เห็นบ่ทางนี้มานี่เห็นรถบ่ มานี่เป็นสะพานมาพี่ สะพานยาวเด้ค่ะ อันข้ามน้ำก่ำน่ะมันเป็นสะพานยาว พู้นคูสาทางพู้นเห็นบ่พู้น ก็คือไปอันทางทุ่งนาเขา พี่บัดนี้ทางเฮ็ดคลิปทางทุ่งนาบัดนี้ค่ะ เพีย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 ไปทางพี่ ไปทางพี่ อ่อนซ้อนบ่สะพานมันเลยพุ่นน่ะ คนก็สิมาแถวนี้หั้นน่ะเห็นบ่ รถก็สิมาจั่งซี้ล่ะ ก็สิมีทางแยกออกไป ถ้าไปทางพู้นก็จะไป อัน โพนยางคำค่ะ ไปทางนั้นน่ะ ลัดไปสกลนคร โพนยางคำ นาแก นครพนมได้อะนะ มุกดาหารได้ ถ้าไปทางพู้นก็ไป เตางอย ถ้ำผาแด่น ไปได้ค่ะ ห่างจากนี่ไม่เกิน 22 กิโลดอก 22 ถึง 25 กิโลเนี่ยแหละค่ะ ไปค่ะ มื้อนี้ก็มาถ่ายให้ดูเพียงเท่านี้ละค่ะ น้ำมาใส่บ่ ใส่ค่ะ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ